ด่วน กามินกลับไทย นัดสื่อแจงขอกอบกู้ศักดิ์ศรีลูกผู้หญิง ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเป็นราวที่ทำเอาใครหลายๆคนโดยเฉพาะบรรดาแฟนคลับติดตามแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน สำหรับเรื่องของนักแสดงหนุ่มแน็ก ชาลีและกามิน ติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวเกาหลี ชื่อดัง กับกรณีเรื่องความสัมพันธ์ที่แม้จะแยกย้ายกันไปแล้ว แต่ยังไลฟ์โต้กันไปกันมา ลามไปถึงเรื่องของการทำงาน เงินค่าตัวและเงินภาษี ล่าสุดมีการเปิดเผยว่า กามิน ติ๊กต็อกเกอร์สาวชื่อดังชาวเกาหลีใต้ จะเดินทางมาไทยวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ พร้อมกับระบุว่า กามินกลับมาเพื่อพิสูจน์ความจริง กอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และเกียรติของลูกผู้หญิงกลับคืนมา หลังถูกครหาต่างๆนานา และจะทวงทนายเปิดใจกับสื่อ หก พฤศจิกายนนี้ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ